สำหรับไอเทมนี้นะคะเขามาพร้อมกับกระเป๋าที่ทรายบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าอเนกประสงค์มากๆกับกระเป๋าถือนะคะและกระเป๋าสตางค์นะคะหนังวัว ทู in วัน รุ่นรูเซียนั่นเองมาพร้อมรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หกหกเก้าศูนย์ ราคา shop price นะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามสีสามสไตล์คุณผู้ชมค่ะต้องเรียนแจ้งเลยว่าใบนี้นะคะเป็นหนังวัวแท้อีกแล้วนะคะแล้วก็ไม่หนักด้วยที่สำคัญซื้อหนึ่งเหมือนได้สองนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือตอนที่ทำดีทำดีไซน์รุ่นนี้ออกมาคืออย่างที่พี่บอกก่อนหน้านี้นะคะว่าอยากได้กระเป๋าซึ่งสามารถใช้แทนกระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือเราลุคที่เราแบบสามารถถือเป็นช่วงเวลาทั้งวันก็ได้อะค่ะ
ค่ะนี่คุณผู้ชมวันนี้นะคะใครที่ออกไปข้างนอกทรายอ่ะเข้าใจเลยอ่ะบางคนแบบไม่ได้มีของเยอะ
ใช
นะคะแบบฉันไม่ได้มีอะไรเยอะวันนี้อยากถือกระเป๋าใบเล็กๆไปแต่ปัญหามันอยู่ที่กระเป๋าสตางค์มันใบยาวพี่
่ ไม่ ใช่ค่ะ คือตัวนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะ คือใช้แทนกระเป๋าสตางค์ได้เลย
สวยมากเลย
มีสายสะพายยาวได้ด้วยอืม
เก๋มากนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตดูเลยละกันอันนี้คือจะมีลักษณะของสายที่เป็นหูหิ้วแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวหูจับพวกนี้เราก็จะดีไซน์ดีไซน์มานะคะ จะไม่มีการคมหรือบาดมือนะคะ เวลาเราถือ
ค่ะ อ๋อเคยไหมคุณผู้ชมค่ะใช้กระเป๋าหนังนะคะไม่รู้ว่าคนขายบอกหนังแท้หนังแท้ใช้ไปหนังแตกพี่
อ๋อ อันนั้นคือไม่ใช่หนังแท้ค่ะคือหนังแท้นี่มันมีหลายเกรด
อ่า ค่ะ
จะเป็นเกรดของเราที่เลือกใช้เป็นหนังนำเข้าคือจะเกรดพรีเมียมอะนะคะ จะตัวแตกหรือว่าตัวลอกเนี่ยจะไม่มี
อ๋อ ใช่พอเป็นหนังนำเข้านะคุณผู้ชมต้นทุนต่างๆเนาะเขาก็
ใช่ค่ะ
สูงตามมามาพร้อมกับคุณภาพที่ดีอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะคะจริงๆแอบซ่อนสายไว้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ค่ะอย่างสายที่ค่ะอย่างสายที่พี่บอกตัวนั้นจะเป็นตัวนี้นะคะ มันจะดูเรียบๆนะคะ แต่ความเก๋มันอยู่ที่โซ่ค่ะ อยู่ที่สายสะพาย
ค่ะ อืม
ตัวโซ่เนี่ยมันจะ
อุ๊ย ไม่เคยเห็น
<laughs>
คุณผู้ชมเป็นโซ่ที่แบบว่าไม่เคยเห็นความพิเศษเป็นไงคะ
ค่ะเป็นข้อต่อ เป็นข้อต่อต่อกันต่อเรียงร้อยกันขึ้นมาเป็นสายโซ่เลยนะคะ
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
และพวกนี้นะคะไม่มีการดำเพราะเรามีการเคลือบตัวแลกเกอร์นะคะ กันสนิมแล้วก็กันดำอะค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะคุณผู้ชมดีมากเลยอ่ะนอกจากนั้นนะคะบริเวณโซ่แอบมีหนังมาให้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นจะเป็นตัวรองบ่าค่ะ บางทีแบบว่าบางทีลูกค้าบางท่านใช้แล้วกลัวเอ๊ะจะเจ็บบ่าหรือเปล่าตัวโซ่อย่างเงี้ยมันจะบาดบ่าหรือเปล่า ตัวนี้เราจะมีสายรองนะคะ
ค่ะ
แล้วโซ่ที่เราเลือกนำมาใช้เนี่ยจะไม่มีความคมนะคะ ถ้าน้องทรายลองจับดูลูดดูนะคะ
อืม
จะไม่คมเลย
แอบเอามือลูดเลยนะคะคุณผู้ชมไม่คมเลย smooth มือมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มาอยู่บนร่างกายของเราไม่อันตรายแน่นอนนะคะดูต่อเลยคุณผู้ชมคะบริเวณด้านในมีอีกหนึ่งช่องนะคะที่
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะอืม
Amazing มากเลยอ่ะคือปกติแล้วนะคะเขาอาจจะทำติดกับตัวกระเป๋าไปเลยอันนี้คือเหมือนเป็นกระเป๋าช่องแยกออกมา
ใช่ค่ะมีมีเหมือนเป็นพนังออกมาขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะอืม
อ่าอีกนิดนึง เนี่ยใส่บัตรนะคะบัตรรถไฟฟ้าอะไรหาง่ายๆไงเพราะปกติผู้หญิงเราอ่ะพี่ทุกอย่างอยู่โยนเข้าไปหมดเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็หาอะไรไม่เจอนะคะ ทีนี้โวยวายวันนี้กระเป๋าเขาทำให้คุณง่ายขึ้นได้ และเป็นทรงนะคะ ตั้งสวยงามเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นทรงแล้วตัวพนังด้านข้างของกระเป๋านะคะ จะค่อนข้างกว้างนิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้จุของใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชม
อืม
พนังด้านข้างกว้าง สายคุณจะใส่ก็ได้ คุณจะถอดก็ได้
ถอดสายออกก็ได้ค่ะอืม
นะคะแต่ว่าตอนนี้อยากให้ดูบริเวณด้านหลังด้วยอ่ะ
ค่ะ
ด้านหลังคือเก๋มากเหมือนมี
ตัวด้านหลัง มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์ติดกับกระเป๋าอีกตัวหนึ่งเราถึงบอกว่าเป็น
อ่า
two in one ได้เลยอืม
ค่ะนี่คุณผู้ชมเปิดได้ด้วยนะคะ โอ้โห คือใบใหญ่มาก
ค่ะ
นะคะ ไม่ต้องย้ายกระเป๋าตังเข้ากระเป๋าตังออกคุณดูพนังของเขานะคะ บอกเลยว่าอลังการ
ค่ะ เวลาใช้เวลาอ้าแล้วค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ คือจะทำให้ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะอืม
ใช่มีช่องใส่บัตรต่างๆนะคะ ครบครันค่ะคุณผู้ชม บัตรเครดิต บัตรประชาชน เรียกว่าแบบพร้อมนะคะ ตรงนี้เป็นเอ่ออีกหนึ่งช่องที่เป็นช่องแยก อาจจะใส่เศษเหรียญ
ค่ะ ใช่ใส่เศษเหรียญอะไรที่แบบหยิบง่ายๆอะนะคะ อืม
อืม
อย่างตัวนี้ที่พี่ดีไซน์ตัวเป็นด้านหลังเป็นเหมือนกระเป๋าสตางค์เพราะบางทีแบบว่าเราหยิบใช้งานง่ายอะค่ะรูดซิปเอ่อหยิบเงินมาใช้หยิบโทรศัพท์มาใช้อะไรอย่างนี้ได้เลย
ค่ะ ใช
ส่วนตัวข้างห่น้าเราอาจจะเก็บเก็บเป็นของสำคัญอย่างเงี้ยก็ได้อะค่ะ
ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยเหรอคะ
ใส่ได้ค่ะตัวนี้อ๋อรุ่นใหญ่ก็ได้
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะโทรศัพท์หาย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ให้ดูนะคะ คุณผู้ชม ถ้าไหนสนใจรีบช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ราคานี้คุ้มค่ามากๆ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 พยายามรูดไปรูดมาอยากรู้ว่าซิปแข็งแรงหรือเปล่านะคะ นี่เลยคุณผู้ชมดีไซน์นี้ เก๋มาก
เห็นไหมคะลุคสีน้ำตาลแทนนะคะเป็นสีคลาสสิกซึ่งสามารถเข้าเสื้อผ้าได้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ อย่างชุดแบบว่าเป็นสีสดใสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
กับกระโปรงสีขาวก็สามารถเข้า match กับตัวสีน้ำตาลแทนได้
ใช่นะคะคุณผู้ชม แมทช์กันได้เลยนะคะ วันนี้ท่านไหนสนใจโทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 นะคะ